เตนิววันนี้
วันนี้มารับรางวัลค่ะ
มารับรางวัลอะไรเอ่ย
วันนี้ยิ่งกว่าการรับก็คือการให้ครับ
เออ
มาให้รางวัล มามอบรางวัล มาทำให้คนได้รางวัลมีความสุขและภาคภูมิใจ
ในในสาขา Breakthrough
Breakthrough Actors ครับผม
อ่า
ใช่ ครับยินดีด้วย <laughs> อ้าวก็สาขาชื่อรางวัลมันจบแค่นี้จะให้พูดอะไรกับ
แค่นี้ แค่นี้เหรอ ได้
Breakthrough Actors
of the year twenty twenty-three
Yes ครับ
เขาเขาเรื่องที่อยากรู้เลยค่ะซีรีส์เรา
ครับ
เออเขา
อ่า
อ่ารอคอยมานาน
อ๋อเมื่อกี้คือเมื่อกี้คือเหมือนแบบเขาเรียกว่า
เกริ่นเกริ่น
รอด
เกิน
เกริ่นให้หน่อย
ไอเบรกโอเค
เออ
โอเค
ซีรีส์ on ไปแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ อ่า
ซีรีส์ on ไปแล้วก็ก็ตอนหนึ่ง อี พี หนึ่งก็สนุกเลยครับ ก็เดินเรื่องค่อนข้างเร็วครับผมก็พวกเราดูเองก็ชอบใช่ไป
ครับ เราไปดูด้วยกันมาไปดูแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยใช่
น่าน่าจะไปดูด้วยกับทีมงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็ดีใจที่เหมือนแบบแฟนๆหรือว่าแฟนๆทั้งแฟนๆที่แบบเออบางทีไม่ได้ตามเราแต่ว่าอยากมาลองดูซีรีส์ก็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 ชอบอะไรเงี้ยหรือแบบแฟนๆที่ติดตามเรานานก็เขาเรียกว่าอะไรเขาก็
ก็มีใช่ครับ
happy ที่ได้ดูซีรีส์ที่รอมานานรอมานานมากรอมาประมาณปีกว่าปะ
จริงครับ หลายหลายปี
ไม่ไม่หมายถึงว่าซีรีส์ที่ตอนแรกตั้งแต่ประกาศแล้วก็น่าจะประมาณปี
เป็นปี
เป็น
เออ
ใช่ใช่
ปีใช
ตื่น่เต้นไหมคะตอนที่
แล้ว
on air ไปแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้ว่า feedback จะเป็นไงแต่พอสักพักหนึ่งพอมันเริ่มติดเทรนด์เริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีครับว่าแบบมีมีคนแบบติดตามผลงานแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรมามาดูมาแล้วก็แบบมาให้มาแสดงความคิดเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบ
ก็ดีใจ ครับ เรามาคุยกันมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
community มันดูสนุกมันดูมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเราก็เข้าไปดูในแท็กมาเหมือนกันใช่ไหม
มีครับเพราะว่าพอนั่งดูทุกคนรอบข้างก็คือนั่งไถ
ก็นั่งไปพร้อมๆกันดูเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าจอยไปพร้อมๆกันดูทั้งพอตอนเบรกก็มานั่งดูนั่งลงอะไรกันเลยใช่
นั่งนั่งดูตลอดเวลา ก็จะดูบางคอมเมนต์
ไม่ได้มี moment อย่างนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย
บางคอมเมนต์ก็จะมีแบบขำๆแบบแนวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ตลกดีครับ
มันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่ามันคิดในใจอะไรพวกนี้เยอะจินตนาการเยอะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันเป็นเรื่องปกติแหละเพราะทุกคนมันมีคิดในใจอยู่แล้วถูกป่ะแต่แค่ตัวละครหลักเขาสามารถ
อ่านใจได้
ได้ยินความคิดในใจได้อะไรเงี้ย
ได้ยินจากการสัมผัสตัวก็เราโดนตัวใครเราก็สามารถแบบได้ยินเสียงของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
จริงจริงๆแล้วเรามีเคยแบบไปดูของเวอร์ชัน
หมายถึงเคยได้ยินความคิดในใจใครเหรอครับ
อ่ะก็ได้ก็ได้
ใช่เคย
ไม่
ค่ะก็ได้ก็ได้
ไหมเคยไหม
ของญี่ปุ่นมีดูก็มีดูแบบผ่านๆครับไม่ได้ดูอะไรเยอะมากเพราะว่ากลัวจะแบบไปติด character กลัวอะไรเขามาอะไรเงี้ยครับแค่ดูแบบเหมือนเนื้อเรื่องว่าเขาประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
แล้วตรงนี้คือเราก็คือวาง character เราเองใช่ไหมว่าแบบเราอยากให้เป็นแบบนี้นะกับบทใช่ไหม
มันเราไม่ได้ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นเราร่วมเขาเรียกว่าร่วม
มันมัน
พูดคุยกับอ่าผู้กำกับด้วยครูสอนอะไรอย่างงี้ด้วย
create character ใช่ไหม
เพราะเราเรา develop มาจากตัวมังงะอะครับของทางญี่ปุ่นฉะนั้นก็
ใช่
อ่า
มันจะมี character ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่า character แต่ละแต่ละตัวเป็นยังไงแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เราแค่เอามาแบบ adapt ให้มันเข้ากับของคนไทยอย่างเงี้ยครับแบบให้เข้ากับบริบทไทย
แล้วก็แบบอะไรให้เข้ากับในชีวิตจริงด้วยเพราะว่าชีวิตจริงกับมังงะมันก็มันก็อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ใช
มันเหมือน feel แบบ
่
adapt มาสองต่อครับ adapt ให้จากจากมังงะมาเป็นซีรีส์แล้วก็จากมังงะให้มันดูมีความเป็นในชีวิตจริงได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จากเอ่อพอบริบทญี่ปุ่นมาเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ย
ความญี่ปุ่นให้เป็นความเป็นไทยด้วยครับ
เราแบบว่าเคยคิดไหมว่าเฮ้ยเราอยากจะมีพลังแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะดูวุ่นวายยังไงไหม
ไม่เลยอะไม่ รู้สึกว่าถ้ามีชีวิตลำบากขึ้นเยอะปกติเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว
เพราะความคิดในหัวเราก็เยอะแล้ว
คิดมากจาก จะเออแล้วยิ่งถ้าสมมติได้ยินเข้าไปอีกอ่ะ เสียชีวิตก่อนวัยควรผมว่าก็คือคงแบบสมองเส้นเลือดสมองแตกตาย
เราเราไม่อยากรู้เหรอว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคยอยากไหม
แค่เรายังไม่ทันรู้อ่ะเราก็คิดเองไปแล้วคนอื่นเขาคิดยังไงเฮ้ยถ้ารู้อีกเออแต่ถ้ารู้อีกอาจจะไม่เหนื่อยเนอะเพราะว่าก็จะได้ไม่ต้องไปเดาเองแต่ไม่เอาหรอกเราผมว่าผมคงเครียดอ่ะ
ใช่ไม่ต้องเดา อ่
แล้ว
ผมว่า
า
นิวล่ะคะ
ทุกทุกผมว่าทุกวันนี้อ่าทุกอย่างมันจัดสรรมาลงตัวแล้วครับ ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับใช่แต่ว่าใครจะมีพลังพิเศษก็แปลว่าคนนั้นมันต้องต้องได้รับอะไร
ครับผม
ก็คืออ่าจัดสรรมาเรียบร้อย
บางอย่างใช่ครับ
พอดูแล้วเราเริ่มรู้สึกสนุกเราเคยแบบเฮ้ยอยากมีพลังวิเศษอะไรบ้างไหม
ใช่ เอ่อ
อืม ก็อาจจะอยากมีเวลาที่เราแบบเหมือนสมมติเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเช่นแบบไปงานไม่ทันหรืออะไรก็อยากแบบเออถ้า warp ได้ก็คงดีนะหรือว่าอ
อ่า
ใช
ยากมีพลังพิเศษอยากอ่ยากแบบเออสะกดจิตตัวเองให้หลับไม่ได้คือผมนอนหลับยากอย่างเงี้ยเออถ้ามีพลังพิเศษเราจะอยากมีในเวลาสภาวะที่เราแบบมันแบบเขาเรียกว่าชีวิตมันคับขันนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่ะแอบถามถึงใกล้แล้วเนาะสตาร์ลิมปิก
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะนักกีฬา
ก็ซาลิมปิกก็จะมีกีฬาที่แข่งกันก็มีฟุตบอล แล้วก็มีบาสเกตบอลแล้วแบดมินตัน เป็นฟุตซอลใช่ไหมครับฟุตซอลแบดมินตันแล้วก็บาสเกตบอลสามอย่าง
เป็นฟุตซอลฟุตซอล
แล้วก็มีโชว์แบบจาก
จากศิลปินของจี
ศิลปิน
เอ็ม ที วี ก็แบบมีทั้งศิลปินแบบเอ่อของจาก Riser ก็มาแล้วก็พวกเราด้วยก็จะมีโชว์ด้วยครับ
ใช่ครับ วันที่ยี่สิบสามธันวาคมครับ
เอ้ยพวกเรามีโชว์ใช่ปะ
นอกจาก
มีมีมี
เออใช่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 
มีเราเป็นศิลปินท่านหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้
ซ้อมหรือยัง
ก็
ของเราคู่เราซ้อม
อืม
ได้ซ้อมได้ซ้อมยัง
ก็มันจะมีแบดมินตันใช่ไหมครับมีบา
อ่าอ่าแบดมินตันอ่าแบดมินตันใช่เราไปซ้อมมา
บาสเกตบอลแล้วก็มีฟุตซอล
ใช่
แล้วอ่า
ซ้อมมาแล้ว
ใช่ก็
เราไปซ้อมมาแล้ว
ผมลงบาสเกตบอลไปครับ แต่ว่าซ้อมแบดมินตันเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ามาซ้อมแบด
มาซ้อมแบด
อ่า
แล้วก็ขา
ขาเจ็บด้วยซ้อมแบดจนขาเจ็บด้วย
วันจริงเป็นเตะฟุตซอลครับ
อ่าอันนี้ที่ที่มาของขาเจ็บ
เออ
อะไรนะครับ
โชว์กับกีฬามั่นใจอะไรมากกว่ากัน
เออเออจริงจังกันไหนมากันด้วย
วันนี้ดีใจที่ได้มามอบรางวัลให้ให้เจม มั่นใจทั้งสองอัน มั่นใจทั้งสองอันเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องไม่มั่นใจครับอ่า
เออ
ไม่เพราะว่ายิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งได้เห็นว่าอันนี้เราเรารู้มาแล้วแต่ยังบอกไม่ได้นะว่า
อ่าอ่า
feel stage เป็นยังไงอะไรเงี้ยมันยิ่งดูน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องออกมาอลังการแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่เราเข้าขากับมาร์คแล้วใช่ไหมคะแบดเข้าแล้ว
ยังครับยัง
ยัง
เราจะเข้าเราจะเข้าขาได้วันไหน
เข้าขาไหมเข้าขาไหม
คิดว่าจะน่าจะพึ่งพาเขาอย่างเดียว
อ่า
ช่วงปีใหม่
โอเค
อ่ะมีอะไรจะขิง
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าที่ที่คุยกันที่เพิ่งอย่างที่มาอัปเดตมาตอนแรกคือ นัดซ้อมกันหลังจากวันที่ที่แข่งรอบแรกไม่ได้เลยแล้วสุดท้ายนัดได้แล้วคือพรุ่งนี้
อ่า
ตอนกลางคืนแต่สรุปก็คือผมกำลังจะ cancel เพราะว่าอีกวันหนึ่งอ่ะวันที่สิบห้าคือต้อง เอ่อบินตอน กี่โมงนะ
ตอนไม่รู้แต่พี่ก็ทำมืออย่างนี้
อ๋อมีงานเอาเอาว่ามีงานอ่ะมีงาน
อ๋อมีงานตอนตีน่าจะตอนตีห้าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกำลังจะไลน์ไปเทมายังไม่ได้ไลน์เลยครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะจะอัปเดต
อ่า อ่าโอเค ฝากบอกมาทางนี้เลยก็ได้ค่ะ
เออขี้เกียจไลน์กันเดี๋ยวฝากพี่ๆสื่อมวลชนฝากบอกมาพาคินเลยว่าพรุ่งนี้
เอาโอเคฝากทางนี้เลยก็ได้ครับ
ช่วยช่วยช่วยแท็กให้ด้วยแล้วกัน
ขอเท ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคว่าแบบ
ช่วยแท็ก
เตจะเทแล้วนะครับอย่างงี้อ่าโอเค
ครับผม
ได้ค่ะทางงานเรียบร้อยอ่ะนะ
อ่ะเดี๋ยวฝาก แสดงความยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลหน่อย
เออฝากเออ แสดงความยินดีกับคนที่มา
ครับผมก็
เราขออีกนิดนึงค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในงานที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอย่างนี้ต่อไป
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งอ่าเป็นเรื่องดีๆในใน
ใช่
ในชีวิตของทุกๆคนต่อ
ก็ ถือว่าคนคนที่ได้รับรางวัลก็ถือว่า
จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในชีวิตของใครต่อใครไง
ใช่เรื่องเรื่องราวที่ดี
เขาเรียกว่าทำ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 ผลงานกับไทยได้ดีมาอะไรอย่างงี้ใช่ก็ได้รับรางวัลไปก็สมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณงามความดีใช้คำนี้ปะ ก็
โอเค โอเคครับเดี๋ยวขออิน